สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินอ้อยแอดมินอ้อย Channel มาอีกนะคะ วันนี้มาส่องเลขเด็ดๆ เลขเด็ดๆนะคะ งวดนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ใครเห็นเลขอะไรบอกแอดมินอ้อยมาเลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสามงวดเลขที่ออกมาดูสิคะเลขอะไรใครเห็นเลขอะไรก็ ไปซื้อเลยนะคะ แม่ตะเคียนนวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ งวดวันที่หนึ่งก็กรกฎาคมเอ้ยไม่ กันยายนสิคะกันยายน เลขที่ออก ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านจะให้ไหม วันนี้ท่านยังไม่ทักทายเลยค่ะ เห็นเลขอะไรคะเลขอะไรคะ แอดมินอ้อยจะมาถ่ายลง YouTube ทุกงวดเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้คน เงียบมาตอนเงียบๆค่ะ ตอนแดด แดดอ่อนๆประมาณกี่โมงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นห้าโมงกว่าๆนะคะ อาจจะเป็นห้าโมงกว่าๆแดดไม่มีแล้วแดดอ่อนๆบรรยากาศดีดี เดี๋ยวใครเห็นเลขอะไรนะคะ จดเลยค่ะจดเลยค่ะ วันที่หนึ่งกันยายน เลขที่ออก ค่ะมาแล้วค่ะค่ะ แต่หนูไม่เคยถูกนะแม่ตะเคียนเจ้าค่ะ เนี่ยเลขอะไรหนูเลขอะไรหนูอยู่ตรงไหนเนาะหน่อยเนาะ เนี่ยเนี่ยเลขอะไรคะเนี่ย ตรงนี้เลขอะไรคะเห็นเลขอะไรกันเห็นเลขอะไรกันนะคะ แอดมินอ้อยเห็นเลขสาม โอ้ย เห็นเลขตัวเดียวเนาะ วันนี้เห็นเลขสามเห็นตัวเดียวเลขสาม เลขสามตรงนี้นะคะ ใครเห็นเหมือนแอดมินอ้อยมั่งเอ่ย ตรงนี้เลขสามตัวเบลเลอร์เลยค่ะเลขตัวเบลเลอร์เลย เนี่ย หรือว่าใครเห็นเป็นเลขอะไร ก็แล้วแต่ตาของท่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปต่อไปแอดมินอ้อยนะจะพยายามถ่ายคลิปให้เยอะกว่านี้นะคะ คลิปต่อไปจะพยายามไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้ตอนนี้ โอ้ย ค่าน้ำมันรถก็ไม่ค่อยจะมี แต่ค่าใครอยากจะช่วยค่าน้ำมันแอดมินอ้อยไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้ โอ้ยก็ คอมเมนต์มาได้นะคะหมายเลขบัญชีเดี๋ยวจะบอกที่หลังนะคะ ตอนนี้ก็ดูไปก่อน ให้ดูไปก่อนนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะดูค่ะดูดูนะคะ ใครเห็นเลขอะไรก็ไปซื้อเอานะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสาม สองห้าหกสาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะไม่ได้พลาด จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแอดมินอ้อยขอลาเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ